อ่า นี่เป็นสนามบินฮ่องกงนะครับ ผมอยู่ที่สนามบินฮ่องกงตอนนี้นี่เวลา เอ่อ เวลาสองสามทุ่มสามทุ่มนะครับสามทุ่ม เอ่อ ผมใช้เอ่อยังไม่สามทุ่มนะฮะเกือบจะสามทุ่มแล้วนะครับ ขาดอีกประมาณสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบนาทีนะฮะจะสามทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะบินตอนประมาณสี่ทุ่มนะฮะนะครับ อันนี้เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะฮะอืมนี่ผมเองครับกำลังจะลงลิฟต์นะฮะสนามบินที่นี่ใหญ่ใหญ่มากฮะใหญ่กว่าสุวรรณภูมิบ้านเราอีกนะครับเขาเขารัฐบาลฮ่องกงย้ายมาจากที่ที่เดิมถ้าเหมือนบ้านเรานะครับ ที่ย้ายมาจากดอนเมืองนะครับ ย้ายมาไว้ที่นี่ไว้ที่เกาะเกาลูนนะครับ มาสร้างสนามบินแห่งนี้นะครับสำหรับประเทศฮ่องกงและชั้นเมื่อกี้ผมลงจากชั้นชั้นบนนะลงมาชั้นล่างนี่มันเป็นดูก็ฟรีฮะพวกสินค้าที่ปลอดภาษีนะครับ นี่นะครับ ทีมไกด์นี่ก็แนะนำนะฮะสถานที่ซื้อของต่างๆนะครับ นี่นะครับสถานสถานที่นะครับ นี่นะฮะแต่ละชื่อแต่ละอะไรนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนี้เลยนะครับ นี่บรรยากาศนะฮะแม่ ถ้าได้มาสัมผัสท่านใดถ้าได้มีโอกาสได้มาสัมผัสนะฮะสนามบินที่นี่ถือว่าเป็นไม่น้อยหน้าใครนะในระดับโลกนี่สำหรับที่นี่นี่ ถือว่าสุดยอดนะครับ อันนี้น้องๆอ่าสยามนิวต้าครับ แล้วก็ที่อยู่ด้านหลังนี่เป็นน้องพนักงานนะอยู่ที่อยู่ด้านนี้นะครับ คนนี้ไม่ใช่ครับ อยู่ด้านหลังครับ น้อง <laughs> น้องเขาหลบแล้วหลบอีกครับ <laughs> โอ้ยเมื่อกี้ครับ ผมจะมีเรื่องจะเล่าเล่าให้ฟังครับ ไปอยู่ข้างหลังแขกมาครับ โอ้โหสุดยอดครับกลิ่นกลิ่นมัน เชื่อมันเลย ว่ามันโคตรเหม็นมากนะครับ ตัวนี้นี่อ่าเป็นที่ขายเครื่องสำอางนะครับ เป็นแบรนด์เนมของที่นี่นะฮะหลายยี่ห้อเลยนะครับพี่อ้อยครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ พี่อ้อยครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ สุดยอดนี่อะไรครับไปเรียว
ทุกอย่างอาหาร
น้ำหอมอันนี้ค่าฉีดฟรีไหมครับ นี่ยี่ห้ออะไรไหนขอ อันนี้ ยี่ห้ออ่านหน่อย
แขกก็เปล่า
นี่พี่โรดนะครับ นี่นะครับไม่ Dior โอเคเมื่อกี้ยี่ห้อ Dior นะฮะ ก็ผมก็คงจะไม่มีปัญญาซื้อนะฮะเพราะว่าราคานี่แพงมากครับ ก็ไปใช้ เอ่อขวดละเก้าสิบเก้าบาทของ ของอะไรนะของของจากโรงงาน ตลาดตาตาบ้านเรา <laughs> ถูกกว่าเยอะ นะครับ นี่นะฮะแบรนด์เอ่อนาฬิกานะครับ นี่นะฮะ
เฮ้ยนี่มันไปตรงไหนแล้วเนี่ย
ต่างๆนะครับ
กินอาหารมากินอาหาร
ข้างบนมีครับ อันนี้เป็นร้านกระเป๋านะครับ ร้าน เบอรี่นะครับ อันนี้ร้านเอ่อ รีวีอ่าโอ้โหหลายยี่ห้อพวกกระเป๋านะครับ อันนี้เป็นพวกไอ้ฝรั่งหัวล้านนะฮะ ตรงนี้นี่เป็นโซนกระเป๋าทั้งนั้นเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นตู้อะไรก็ไม่ทราบนะฮะ อันนี้ก็เป็นผมเอง นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูเพื่อนผมอ่านี่ไอ้เหม่งฮะ นี่นะครับเราอยู่คู่กันกับไอ้เหม่งอันนี้ ถังขยะครับ เก็บทุกรายละเอียดฮะ ชิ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  อันนี้น่าจะเป็นอ่าชาวเกาหลีเอ้ยชาวฮ่องกงนะฮะ เขาได้มาเที่ยวกันนะครับ คุณลุงไม่รู้ว่าทำอะไรฮะเก็บกระเป๋าฮะ คนที่นี่เขาเอ่อเป็นคนลักษณะที่อ้าวอันนี้ผมเดินผ่านร้านนี้เป็นร้านรองเท้าครับ นี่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 อันนี้อันนี้เป็นตุ๊กตาฝรั่งนะฮะเป็นหุ่นเชิดเหมือนแค่หุ่นกระบอกบ้านเรานะครับ นี่นะฮะอยู่ในตู้นี้นะครับเป็นเหมือนหุ่นกระบอกครับ แม่ถ้าเราเล่นเป็นคงจะมันฮะดูดูดีไซน์เขาทำดีไซน์เป็นสองชุดฮะนี่อีกชุดหนึ่งครับ สุดยอดจริงๆฮะไอ้ไอ้ไม้ข้างบนเนี่ยคือไว้ชักนะครับ นี่นะฮะเที่ยวบิน อ่าจะบอกเที่ยวบินต่างๆนะฮะว่าอยู่ล็อกไหนเลทไหนนะครับ อันนี้ก็เหมือนที่สุวรรณภูมิบ้านเรานะครับ นี่นะฮะโปรแกรมการบินนะครับ ว่าจะไปประเทศไหนบ้างนะฮะจะมีบอกเป็นภาษาไทยสลับเป็นภาษาจีนนะครับ ว่าเที่ยวบินเท่าไหร่นะฮะเขาจะบอกเสร็จว่าไปไหนยังไงนะครับ อันนี้นี่เป็นทีวีที่อยู่ใน แผง ที่บอก เที่ยวบินนะครับ แหมเสาแกยังทำลวดลายครับ สำหรับที่นี่นี่ แต่ผมเองนะฮะหา แหล่งที่ซื้อของฝากนะครับหายากมาก ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ คุณยุ้ยก็ไปทางนู้นแล้ว กับสามีสุดที่เลิฟ คุณพี่ออสนะฮะของคุณยุ้ยนะครับ คนนี้นี่เป็นมุกินมูแมนนะฮะผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะฮะ ลุยกันจนถึงที่สุดนะฮะ ผนึกจับมือนะฮะร่วมพลังกับผมนะครับจนสามารถพิชิตกองทุนท่องเที่ยวฮ่องกงนะฮะกับสยามนิวต้านะครับ ก็ เป็นคนระยองนะฮะกลุ่มแรกนะฮะที่ประสบความสำเร็จนะครับกับบริษัทสยามนิวต้านะฮะ ก็ยังไงแล้ว ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจนะฮะให้สู้กันนะครับ เอ่อยี่สิบคนแรกฮะกับการไปเที่ยวเกาหลีนะครับ นะฮะและยังมีจับจับรางวัลอีกนะฮะ ก็ ลองทำเล่นๆกันดูนะครับ ถ้าไม่ได้ไปจริงๆนี่ก็อย่างน้อยเนี่ย ก็ยัง เงินฮะ ปัจจัยหลักเลยฮะรับตังค์ฮะค่ากระเป๋าเนื้อๆนะฮะ ที่นี่นี่ผมบอกว่าบอกคงว่าตั้งเท่าที่ผมได้ทำมาเนี่ย ได้ค่าคอมเยอะนะฮะการแนะนำครั้งแรกเนี่ย เยอะมาก นี่ฮะร้านนาฬิกานะครับ ตัดมาสู่นะฮะนี่เซเมนรูปหล่อเลยนะครับ หล่อมากเลยนะฮะอันนี้เป็นน่าจะเป็นเหล้านะฮะ หรือจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าอันนี้สาวสวย ครับคอยต้อนรับคอยบริการนะฮะ นี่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 สาวสวยคนหนึ่งนะฮะ ซื้อตุ๊กตาแพะหรือแกะ สวยเลยฮะไม่รู้ตัวละเท่าไหร่ โอ้สวยเลยฮะ แพะหรือแกะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จบกันก่อนแค่นี้ก่อนนะฮะจบลาด้วยแพะนะครับ